วันนี้คู่กันในเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะเรื่อง Pluto ค่ะ เป็นยูริอีกหนึ่งเรื่องของ GMMTV
เออ ยังไงคะเรื่องราวเอาเรื่องราวนิดนึง
เออ ยังไงบ้างเรื่องราวประมาณไหนที่เราพูดได้ครับ
ค่ะก็น้ำตาลนะคะในเรื่องรับบทเป็นไออุ่นกับอบอุ้มเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นเป็นฝาแฝดซึ่งในตัวละครเนี่ยอบอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนรักของเมทาวี
อ่ะ
ซึ่งคือน้องฟิล์มนะคะ ส่วนไออุ่นเนี่ยก็เป็นพี่สาวของอบอุ้มค่ะ
อืม
ค่ะน้องฟิล์มก็รับบทเป็น เมทาวีค่ะ ซึ่งในเรื่องก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เกิดการตาบอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โดยที่ไออุ่นเนี่ยก็จะคอยมาไขปริศนา เพราะในเรื่องอบอุ้มก็จะประสบอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาไขปริศนาว่าทั้งน้องตัวเองเนี่ยกับเมทาวีเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาทั้งคู่
ครับอืม
กลิ่นดราม่ามาม
เออใช่
มีกลิ่นดราม่าซึ่งสำหรับน้ำตาลกับฟิล์มน้ำตาลคิดว่าน่าจะเป็นงานถนัดของเราสองคน
ากเออ ใช่เจ้าแม่เจ้าแม่
ซึ่งแต่ว่าความโรแมนติกเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันอีกทีนึงเพราะว่ามันใหม่มากสำหรับเราทั้งคู่
เจอ <laughs>
เออบทมันดูดราม่าหรือว่ามันเป็นในเชิงทางอะไรประมาณนี้หนักเลยไหมครับ
เป็นโรแมนติกดราม่าเลยค่ะเป็นช่องนั้นเลยค่ะ
เออ เออยากง่ายยังไงต้องไป acting หรืออะไร เป็นทั้งแฝดนี่แบบเออ
ยาก ยากยากนะคะอย่างน้องฟิล์มยังไงก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเป็นคนตาบอด
ใช่
ตาบอด
นะคะก็เราไม่เคยตาบอด ส่วนน้ำตาลก็เล่นเป็นฝาแฝดที่ คิดว่ายากกว่าฮัวอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นฝาแฝดที่
อืม
พอมีนกับไมค์ค่ะ คนหนึ่ง fierce คนหนึ่งเรียบร้อยมันง่ายที่จะเล่นให้แตกต่าง
มันชัด
แต่ว่าทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้มเดี๋ยวต้องมา work กันหนักมากๆว่าความแตกต่างของสองคนนี้จะคืออะไร
เออ
อ่ะน้องฟิล์มก่อนหนักใจอะไรไหมคะโอ้โหตาบอดด้วยเรื่องนี้เออบท
ถ้า ไม่มันไม่เป็นความหนักใจคิดว่าจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะ
อืม
การที่ได้มาเจอกันกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแม่ทั้งคู่
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องการแสดงน้ำตาลไม่ห่วงเลย เพราะว่าน้องฟิล์มเองก็เก่งมากๆแล้วมันก็เป็นช่องที่เราถนัดแล้วเราเองก็อยากร่วมงานกับน้องน้องก็อยากร่วมงานกับเราก็รู้สึกว่าพอมันมีมวลแบบนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรทิศทางที่ดีที่จะทำให้เรื่องนี้ไปได้ดีค่ะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
กดดันมากแค่ไหนเพราะว่าพอเราเป็นแบบว่าโอ้โห
กดเออ
ฝีมือทั้งคู่อะไรเงี้ยเออคนเริ่มคาดหวังทุกพอลงปล่อยไปปุ๊บทุกคนบอกว่ารอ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 เออ
รอดู
ก็รู้สึกว่าจริงๆก็กดดัน คือจริงๆน้ำตาลพูดเลยว่าค่อนข้างคาดหวัง แต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่สำคัญ คือจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แต่ก็อยากคาดหวังให้ทุกคนอ่ะได้ติดตามมันเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสนำความสามารถด้านการแสดงของเราอ่ะมาใช้ในยูริมาใช้ใน LGBTQ+ ให้ทุกคนได้เห็น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เปิดใจรับพวกเราเข้าไปอยู่ในอ้อมอกด้วย
อือฮึ
เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราต่างได้มาเล่นคู่กันแบบหญิงๆน้องฟิล์มก็เป็นครั้งแรกน้ำตาลก็เป็นครั้งแรกก็เป็นความยากที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด
น้องฟิล์มดูใส่ตาปลื้มที่แบบว่าพี่พูดมา
เออเพิ่ม
น้องชอบเขิน
ค่ะ
น้องชอบเขิน
ไม่แต่แบบน้องฟิล์มเวลาอยู่กับพี่น้ำตาลอย่างเงี้ยจะตัวเล็กแบบเออใช่
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กตัวน้อย
มันจะรู้สึกตัวเล็กเออ
ใช่คือจริงๆอ่ะคนอาจจะแบบเห็นจาก character ที่น้องได้เล่นไปน้องก็จะเห็นว่าน้องอ่ะดูห้าวเนี่ยแต่จริงๆน้องหวานมากคือน้องหวานจนหนูก็รู้สึกว่า
อ่า
ทำไมหัวใจเรามันเต้นแรงมี
อ่า
เออ
feel มีแบบเอ้ยทำไมเหมือนแบบแปลก
ตึกตักตึกตัก เออ
เอาแล้ว
คือมันสนิทกันพอมันได้ร่วมงานกันมันเขาเรียกว่าเข้าขาอะไรกันอย่างนี้มากขึ้นไหมจ๊ะ
ๆใช่ค่ะก็เหมือนแบบพอมาร่วมงานคือพอแววตาน้องอะ เราเห็นว่าน้องเขินเราจริงๆอะมันเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกเออหัวใจเราก็เลยตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันวูบวาบ
เออ
อ่า
วูบวาบเนาะแอร์ที่นี่เย็นไม่เย็นไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันร้อนไปหมดเลยตอนนี้
โอ้ เอออ่ะอย่างนี้ก็เตรียมรับกระแสแบบจิ้นฟินไหมคู่เราแบบว่าเออน่าจะมีแบบ feedback หรืออะไรอย่างเงี้ยที่หลายคนแบบรอติดตามกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ
character ชัดกันมากทั้งคู่
อ๋อ
ค่ะ
เออใด
เออ
ก็รอ feedback จากพี่ๆทุกคนนะคะ ชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถบอกกันได้เลย ก็อันไหนที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าอ่ะออนอนฝากหน่อยครับผลงานของเราทั้งคู่ครับ
ให้น้องฟิล์มออนให้น้องฟิล์มออน
ๆอ่า
อ่า
น้องแบบงุยมากน่า
ฟีมอนจ้า
อ่า
รักมาก
อ่ะอ้อนหน่อย
ใช่
ก็
จ้า
นุบนิบนุบนิบ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะก็จะตั้งใจ
เออ
ตั้งใจ ทำการแสดงออกมาให้ดีที่สุดนะ
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
เขิน เขินเขิน
ค่ะ
เออ
เออ
เขินก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูริหน้าใหม่ทั้งคู่ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ฝาก Pluto ด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ถามถึงความสวยวันนี้ก่อนโอ้โหวันนี้สวยกันมากเลยทั้ง
เออ
วันนี้ตั้งใจแบบตั้งใจคือเราบอกน้องเลยว่างานแถลงข่าวทุกงานอ่ะ เราตั้งใจมาก เพราะว่าเราก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบจดจำเราในภาพที่จะออกมาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยหนูก็เลยขอน้องว่าพี่ขอเลือกเป็นชุดนี้ที่จะใส่คู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยน้องก็แบบน่ารักมากแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ
เขินสะบัดเลย
อ่ะพี่เขาชมหนูมาเยอะแล้วหนูชมพี่เขาบ้างแบบเก็บความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเขินเหรอ ก็สวยสวยอยู่แล้วอ่ะก็ตัวแม่อยู่แล้ว
สวย
อ่าโอเค
เออ อ่ะโอเค
อ่ะเราจะได้แบบว่ามีแผนดูอะไรยังไงเมื่อไหร่ไหมคะแผนของซีรีส์เรื่องนี้
ขอบคุณ อ่า
แผนน่าจะไม่นานมากค่ะเรื่องนี้น่าจะรอไม่นานมากเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องประมาณสิ้นปีนี้แหละค่ะ
โอ้ไวมาก
ใช่ แล้วก็
โอเค
อีกเรื่องหนึ่งคือเราเล่นด้วยกันเรื่องพลอยเรื่องหนังสือรุ่นพลอย แต่ว่าเรื่องนั้นเราตีกันแต่ว่าเรื่องนี้เรารักกันก็ถ้าอยากดูตอนตีกันก็ไปดูที่เรื่องพลอย
อ่า
แต่ถ้าอยากดูเรารักกันก็มาดูที่ Pluto นะคะ
หูโต
ปรับอารมณ์ไหมเนี่ยคนดูต้องปรับอารมณ์ไหมแฟน
ก็อาจ จะดีด้วยเพราะว่าพอมันเป็นช่องที่ต่างกันนะคะมันก็อาจจะทำให้ความสนุกมันหลากหลายค่ะ
ๆโอเคขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณคร
ฝากด้วยนะ
ะ
ับขอบคุณครับลูก insert ถ่ายรูปนะจ๊ะ
คะฝากด้วยนะคะ
เออสวยกันมากเลย
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เราแบบ โดนตกอ่ะสรุป
เราโดนตกค่ะ
เอาตรงนั้นให้เสร็จ จ้ะเดี๋ยวจะเอาสกู๊ป
มา
อ่ากล้องพี่หน่อยกล้องพี่นะ
เดี๋ยวให้เขาไปตรงกลางให้เขาถ่ายก่อน
อ่ะ โอเคขอบคุณค่ะลูกอ่ะตรงกลางได้เลย สรุปยังไง สรุป สรุปยังไง ท็อปกันไปไหนเรื่องยังไม่เสร็จเลยอ่ะ